วันนี้จะมาแกล้งแม่งกูจะเอาจอคอมแม่งอะไปซ่อนยกไปพี่ยกไปยกเออสุดนะ
ถ้าหากเราลงบันทึกประจำวันไว้แล้วหลังจาก3 เดือน
แจ้งความจริงนี่
ไอ้เหี้ยตอน
ชิบหายแล้ว
โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมอีกแล้วไอ้สอนคลิปไปแล้วน่าจะเห็นกูไปแล้วแหละที่กูโดนอะไรบ้างอะ
เอากูมาทำไมเนี่ย
จับมือกันก่อนวันนี้ร่วมมือกัน วันนี้ฟแลมได้อยู่อะเมื่อคืนนั่นน่ะวันนี้ผมก็กะแบบจะมาคืนไอ้คนที่มันแบบหน้าเหมือนลิงหน่อยๆอะแต่ตอนนี้มันน่าจะหลับแล้วมั้งวันนี้กูไม่ได้คนโดนด้วย กูมีพวกมาคนนึงแต่เหมือนจะเป็นศัตรูกูหรือเปล่า
ใครพวกมึง
วันนี้พวกผมนะคนนึงมาใหม่ๆเลยวันเนี้ยวันนี้จะมาแกล้งแม่งกูจะเอาจอคอมแม่งอะไปซ่อนตอนนี้มันหลับยัง
หลับแล้ว
เดี๋ยวแม่งโดนกูวันเนี้ยไปเว้ยเนี่ยแหละเอาจอคอมแม่งไปซ่อนให้แม่งแบบร้อนไปเลยเพราะเมื่อกี้มันเพิ่งลง stream ด้วย
กูไม่ทำได้ไหมอะ
รองเท้ามาถึงนานเลยเปิดคลิปแล้วด้วย
เพื่อนกูนะ
ไปผมพาไปดูเลยพาไปแบบดูเฟี้ยวๆเลยอย่าเสียงดังนะมันหลับ มันชั้นสูงแหละ เริ่มเหมือนเปิดแล้ว แม่งหลับสนิทเลยสัส แม่งหลับจริงแม่งหลับจริงนะครับ ไอ้เหี้ยมึงดูดิ จอคอมมันยังไม่ปิดเลยโคตรเปลืองไฟอ่ะไอ้เหี้ย เพิ่งลง stream เมื่อกี้ด้วยเอาแม่งเลยสัตว์ดูเพิ่งลง stream เมื่อกี้นะคอมไม่ปิด
เฮ้ยมึงจะทำอะไรคอมมันน่ะ
จะเอาหน้าจอมันไป
นะ
เดี๋ยวกูเอาจริงนะ
เดี๋ยวมันโกรธนะ
แม่งถอดดิ
เดี๋ยวมันโกรธ
เออเดี๋ยวกูรับจบ
กู โอเคมึงรับจบนะ
กูเองเลย กูจะผ่านจะมาแกล้งเขาจริงหรือเปล่าไม่รู้เหี้ยเลย
ไปทำแบบนี้
ชัดดาวแม่ง
ไอ้เหี้ยไฟดู
ชัดดาวไปเลยเออไปเปิดเลยดึงออกมาดิ
เนี่ยจอมันดับเดี๋ยวของพักหรือเปล่า
ดึงออกมา เฮ้ย อุ้ยเหี้ยไฟดูดจัดจะมาแกล้งเขาเลยแกล้งตัวเองเนี่ยไอ้เหี้ย เหลืออันนึงเหลืออันนึงอ่ะ
มึงก็ดึงสิ
ไม่เอามันไฟดูดเพื่อ อุ้ย กูปิดคอมก่อนไหม
ปิดแล้วเดี๋ยวค่อยเปิด
เออเปิดใหม่
เดี๋ยวค่อยเปิดคอมใหม่
ปิดไลฟ์ป่ะ อ่ะมันไม่ดับ
คอมกาก
แม่งบอกคอมราคา202,000ถึงหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยสภาพดูดิให้ฟรีกูยังจะไม่เอาเลย
ให้กู 200 คิดแล้ว อุ้ยไฟดูดไอ้เหี้ย
จริงๆดึงออกมาเลยเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวถีบให้
มันมีล็อกเปล่าวะ
นี่จะมาแกล้งเขาหรือเปล่า
มึงดึงดิ
เดี๋ยวไฟดูดกูตาย
ไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะผมแค่มาหยุดดูมันเฉยๆนะครับ
มันล็อกไว้หรือเปล่า
มันล็อกไว้หรือเปล่าวะดึงเลยแรงๆอ่ะ
แล้วสายมันหลุด
จอกากดึงไปเลยจอกาก
จะมาแกล้งเขาจริงหรือเปล่า
นี่กูมีวิธี เอาไปทั้งสายนี่เลยไอ้เหี้ย
มันบอกไม่ร่วมมือมันไม่ร่วมมือกูจริงหรือเปล่า
กูเอาไปทั้งสายเลย
มันโอ้มันเอามาคุย
กูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ
เอาไปเลย
กูไม่เกี่ยวนะ กูไม่เกี่ยว กูไม่รู้เรื่องใดๆ
เอางี้พี่ยกไปยกจากการที่เหลือยกวางไปข้างเตียงเอาผ้าคลุมวันนี้แทนมายกไปยกไป ยกไปเลยยกไปเลย ในการที่ผมรับจบเอง
ยกไปเลยเหรอ มึงพูดแล้วนะ
ไหวหรือเปล่าเนี่ย ติดอะไรวะกูหนักจุดปะ
แป๊บนึงอย่าพึ่ง
มันติดเหรอหรือมันหนัก
มันติดสาย
ไม่ต้องออกไปทั้งสายเลย เอาไม่หมดอ่ะ
มันม้วนติดแล้วนี่เอาออกเลย
สายมันติดอยู่โอ้ยลำบากจังวะ
ไอ้เหี้ยมันล็อกไว้
นี่จะมาแกล้งเขาจริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ติดแล้ว
ล็อกก่อน
ไม่ติดแล้วเอาเลย ติดตัวไม่ติดแล้วพี่ยกไปพี่ยกไป ยกตูดมัน ไปวางข้างเตียงแล้วผ้าคลุม จะเรียนหรือเปล่า มึงเอาอะไรแทนมันกูรู้ละกูรู้
เดี๋ยวมันตื่นมามันมานั่งเดี๋ยวมันจะจำได้เดี๋ยวมันจะเห็น
เลยด่ามึงอะ กูเห็นอะไร นี่จอทีวี จอเหมือนกันใช้ได้ LED monitor
มันจะดีเหรอไอ้ท้อง
นี่เลย นี่เลย ได้เลย
เปิดคอมมันเลยไหม
เป็นไงเปิดคอมเลยเปิดดิ
คอมมันเปิดยังไงอะคอมกลาง
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย แต่กูว่ามากั้นมันเห็นนะเพราะมันเป็นจอเหมือนกันสีดำเหมือนกันได้อยู่อะ ได้หรือเปล่าวะ ไปดิ อย่างนี้ก็รอแม่งตื่น
เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้นะครับรอตอนในศรรามมันตื่นนะเดี๋ยวดูว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับเดี๋ยวจะเปิด
นี่ขนาดไม่ร่วมกับกูเนี่ยพูดไม่หยุดเลยพูดไม่หยุดเหมือนแกล้ง
กูไม่เกี่ยว จอใหม่
เอาไว้อย่างนี้เนี่ย
ไป
ถ้าจอมันไม่มีไฟ
เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับโอเคครับผมไป
คืนกูเหมือนครับโอ้ชีวิตมันไม่เหมือนกัน กูไม่เคยชอบวิวคนกูเลยยอมกูเป็นนอกวิวแฟนจะเป็นนอกยอดวิวจะเป็นได้กินยอดเกล จะเป็นชอบคิวคนนึงไม่มองคนในรอบเกลมันก็ไม่ลองยอดวิว ยังกูนอกชิว แล้วของกูหายว่าวคนหนึ่งกูก็ยังเหลือหมัดเอ้าที่มึงด่ากูเหมือนกันเอ้าชิวมันไม่เหมือนกัน ไอ้ซอน แป้ง ไอ้เชี่ยซ้อนน่ะ
เฮ้ย
ไอ้ซ้อนน่ะตื่นไอ้แป้งตื่น ตื่น
อะไรของมึงเนี่ย
ไอ้ฟาน ไอ้สัตว์ซ้อนน่ะ
อะไร
ตื่น เดี๋ยวมาคุยก่อน
งงแล้ว
เอาจอกูมา
จออะไร
อย่าไม่ตลกไม่ตลกเอาจอกูมาเร็ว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 กูจะทำงาน
อะไรของมึงเนี่ย
เอ้า มึงจะนอนต่อทำไมกูซีเรียสอยู่ไอ้สัส
อะไร
บอกแล้วไงเวลากูเล่นกูก็เล่น
จออะไร
จอคอมกูว่า
อะไรก็พี่ลง stream แล้วมันอยู่ไหนล่ะก็นอนพร้อม
เร็ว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 กูไม่ตลกเร็วนอนตอนไหนก็ได้เอาคอมกูมาก่อนกูจะทำงานมึงก็นอนไปเดียวเฮ้ย อุ้ย โอ้ยตื่น
เจ็บ
ตื่น ตื่นโอ้เร็วเร็วเร็ว เอาจอกูมาก่อนเถอะจออะ จอโอ้
ย เฮ้ย
ความจริงนะ
กูไม่รู้เรื่องไม่ได้ไป
แล้วมึงยิ้มอะไร
ก็นอนพร้อมกัน
มึงยิ้มอะไร
ยิ้มหน้าบ้าหูอย่ามองกูอย่างนั้นไอ้เหี้ยอย่ามองจ้องนี่กูบ้าหูจริงๆน่ะเดี๋ยวกูได้ยินไม่รู้เสียงใครมันขึ้นมานะ
จริงไหมนี่
พี่มาร์คฟังไม่รู้
กูจะแจ้งความจริงไหมนี่เหี้ยเอาดีๆสาระจะได้แจ้งความ
ไม่ได้แจ้งไปแจ้ง
กูไม่ตลกนะเนี่ยถ้ามึงพูดกันตลกกูไม่เล่นนะกูไม่ติดเล่นด้วย
ถามจริงๆอะ
มึงลองหาด้านล่างหรือยังก็ไปต่อทีวีอะไร
ต่อทีวีเหี้ยอะไรด้านล่างมันก็มีทีวีอยู่มึงไม่ช่วยดูเลยว่าประตูข้างล่างมึงโอ้ย
ใครมันชาติขึ้นมาวะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกแจ้งความจริงนี่
หากต้องการที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดคดีอาญาจะไม่สามารถจะดำเนินคดีได้เนื่องจากว่า อายุความระงับแล้วนะ ก็จะสอบสวนสืบสวนต่างๆนะครับแล้วก็นำส่งความเห็นนะครับไปยังพนักงานอัยการ
น้องถูกช่วย
พนักงานอัยการเห็นควรต้องการจะให้ทนายความดำเนินการฟ้องร้องเองนะในคดีความผิดต่อส่วนตัวก็สามารถที่จะทำได้นะครับแต่ก็ไม่ตัดสิทธิ์ทางฝ่ายอัยการดำเนินคดีไปนะครับเพราะว่า กฎหมายบ้านเรานะครับตามประมวลกฎหมายพิจารณาความอาญา
เฮ้ย ไอ้เชี่ยมึงชิวกันมากเลยอ่ะ
ก็ไปแจ้งความสิ
ก็ไปแจ้งเลยที่สอนอเลยจบเลย
อยากไปแจ้ง
มีกล้องวงจรปะ
มึงช่วยดูดิช่วยดูดิกูมาอาบน้ำแป๊บ โอ้
รีบเอาจอไปคืนมันสิ
เดี๋ยวก่อนดิ
ไปจริงมึงเอาจอไปคืนมันสิหาทำเด้อกูบอกแล้วอย่าแกล้งอย่าแกล้งกูบอกกูไม่เกี่ยว
แต่มึงถอดไม่หยุดเลย มึงถอดไม่หยุดเลย
ออกเลยเสียบคืนให้มันด้วยเร็วกูหนัก
ตอนนี้มันก็ดีนะ
ดี
แต่สิ่งที่มันใช้ไม่ได้
ไอ้ที่หาแกล้งเขา
บอกว่า แต่มันถอดไม่หยุดเลย
มึงก็ช่วยกูไม่ช่วยกูเลยหรือไงแกล้งก็เป็นคนแกล้งไอ้เหี้ย กูไม่รู้เรื่องอะไรเลย กูมาแกล้งเดี๋ยวกูตบแม่ง
มึงถอดไม่หยุดเลยนะแต่มึงไม่แกล้งนะ
มันจะไปแจ้งตำรวจนะมึงทำไงน่ะ
ทำไมไปแกล้งคนเดียวน่ะไม่อาบน้ำอยู่เลย
จอมันพังแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ติดต่อไปยังไม่อ๋อ
เออมันต้องเสียบไอ้สายนี่ด้วย
เดี๋ยวอันนึงอยู่ไหนวะ
อันนี้เลย
อะไรมันนี่มันต่อเมาส์
จะหายละจอมันพังแล้วมั้งเนี่ย กูไม่เกี่ยว
มึงแกล้งมัน มึงแกล้งหนักกว่ากู มึงแกล้งมึงแค้นใช่เปล่าเนี่ยมึงแค้นมันหรือเปล่า
ไม่มันอุบัติเหตุ
โอเค
เข้าใจ
คิดว่ามึงแค้นหรือเปล่านี่
เฮ้ยมันเสียบรูไหนนี่
เมาแพงด้วยง่ายครับ ดูดิคิดนี่มันแดกไม่เก็บเลย
ซื้อร้าน20นี่
ของดี
รีบรีบรีบไปเฮียเดี๋ยวมันจะเข้ามาแล้วเนี่ย
มันรีบเสียบ
ไปละกูไม่อยู่ละไอ้เหี้ย
วางแม่งเนี่ยกล้อง เราฉายหน้าอย่างงี้ มันได้อยู่แล้วมั้ง เมาส์ก็ถูกพี่อ่ะ เฮ้ยมาคนดูเดี๋ยวแม่งก็ต้องมาอีกอ่ะมันไปอาบน้ำอยู่เดี๋ยวกลัวแม่งช็อกจอไม่มากูนอนต่อเลยรอเฮียเลย
น้ำตา
แล้วมึงเอ้า แล้วมึงไม่เตรียมตัวสักทีอะจะได้ไปไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวลุกนี่ไงพี่อาบเสร็จผมก็อาบต่อ
มึงโคตรเอื่อยเฉยกันเลย
ก็เนี่ยก็ลุกไงก็ลุกแล้วเนี่ย
แล้วมึงถ่ายทำส้นตีนเลยเนี่ยไอ้สัตว์ถ่ายไหม ไอ้เหี้ยตอน
ชิบหายแล้ว
โอเคก็ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ คอมเมนต์ต่อเลยถ้าอยากแบบให้แกแม่งต่อไอ้ศรรามอ่ะไอ้ตลกเนี่ย
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวด้วยไอ้นี่
ไม่
รู้กระบวนการรู้มันจะมันบ้าคลั่งหรือเปล่า